5 เคล็ดลับที่จะทำให้คุณสามารถมีศิลปะในการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นอย่างมีความสุข ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่รู้สึกว่าการที่จะต้องอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นเนี่ย มันเป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องที่จะต้องใช้ศิลปะ ใช้หลักจิตวิทยา หรือจะต้องมีทักษะอะไรบางอย่างนะคะ จนมันทำให้คุณไม่อยากที่จะอยู่ร่วมกับคนจำนวนมาก หรือรู้สึกว่าการที่จะต้องรับมือกับคน มันเป็นเรื่องที่ลำบากใจ วันนี้เจก็มี 5 แนวคิดนะคะ ที่จะมาแบ่งปัน ที่จะทำให้คุณได้รู้สึกเข้าใจคนอื่น แล้วก็เข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะ สิ่งแรกเลยนั่นก็คือว่าการที่เราอยู่กับคนค่ะ แล้วมันเกิดปัญหาบางอย่างขึ้น มันเกิดข้อขัดแย้งกับผู้คน ให้เรามีสติ เพราะสติค่ะ จะเป็นตัวช่วยให้เราตระหนักรู้ถึงอคติ ที่มันเกิดขึ้นมาแบบที่บางครั้งเราก็ไม่รู้ตัว บางเรื่องเราอาจจะคิดไปเอง หรือบางทีเราอาจจะคิดว่าตัวเองมีอำนาจ หรือสิทธิพิเศษบางอย่างที่ควรจะได้รับอะไรบางอย่างมา การที่เรารู้สึกว่าเราเป็นคนพิเศษ เป็นคนที่มีอำนาจบางอย่างค่ะ มันจะทำให้เราเกิดอคติบางอย่างโดยไม่รู้ตัว แล้วเวลาที่เราไม่ได้รับในสิ่งที่เราคิดว่าควรจะได้รับ มันจะทำให้เรารู้สึกแย่ มันจะทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดใจค่ะ ซึ่งเคล็ดลับข้อนี้นั่นก็คือ คุณจะต้องมีสติค่ะ เข้าใจถึงความรู้สึกของตัวเองก่อนว่า ตอนนี้คุณกำลังรู้สึกอะไรอยู่ คุณกำลังเรียกร้องถึงสิทธิพิเศษบางอย่าง ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดที่คุณคิดหรือว่าปรารถนาให้มันเป็นก็ได้ เมื่อไหร่ที่เรามีสติค่ะ ทุกอย่างมันจะง่ายขึ้น คุณจะเข้าใจทั้งตัวเองและเข้าใจทั้งผู้อื่นมากยิ่งขึ้น ต่อไปสิ่งที่สองค่ะ เราควรที่จะให้เกียรติแล้วก็เคารพในความแตกต่างระหว่างกันและกัน เพราะคนแต่ละคนค่ะ ล้วนไม่เหมือนกันเลย มีประสบการณ์ที่ต่างกัน มีเรื่องราวในชีวิตที่ไม่เหมือนกัน อย่าได้เอาประสบการณ์ของตัวคุณ ความคิดเห็นหรือทัศนคติของตัวคุณเพียงคนเดียว ไปตัดสินคนอื่น ในขณะเดียวกันนะคะ ก็ต้องจดจำเอาไว้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เชื่อมโยงถึงกันและกัน นั่นหมายความว่าไม่ว่าเหตุการณ์ใดๆที่มันเกิดขึ้น ความรู้สึกใดๆที่มันเกิดขึ้น มันล้วนมีความสัมพันธ์บางอย่างต่อกัน เหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่ความผิดของคนใดคนหนึ่ง มันไม่ใช่ความรับผิดชอบของคนใดคนหนึ่ง แต่ทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นมาในชีวิตคุณ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณ คุณล้วนต้องรับผิดชอบต่อเรื่องนั้นด้วย คุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับทุกๆเหตุการณ์ เพราะฉะนั้น พยายามอย่าโยนความผิดทั้งหมดไปให้คนอื่น แล้วก็เข้าใจคนทุกคนค่ะ ว่าแต่ละคนล้วนก็มีเหตุผลของตัวเองด้วยกันทั้งนั้น ข้อต่อไปข้อที่3ก็คือ เราทุกคนล้วนเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน ถ้าคุณเข้าใจได้ถึงสิ่งนี้ คุณจะเข้าใจว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ค่ะ ล้วนเป็นหนึ่งเดียวกัน การที่คุณพบเจอกับใครบางคน รู้จักกับใครบางคน สนิทสนมหรือแค่ผ่านมาเจอกัน มันล้วนมีบางสิ่งที่เกี่ยวข้องกันเสมอ เรามาเพื่อส่งเสริมหรือ support กันในเรื่องบางเรื่อง มาเพื่อที่จะมีปฏิสัมพันธ์กันในบางอย่าง ทุกอย่างล้วนมีเหตุผลในการเกิดขึ้นมาทั้งสิ้น ข้อที่4นะคะ ความแปลกแยกเป็นภาพลวงตาของจิตใต้สำนึก นั่นก็คือ การที่เรารู้สึกว่าเราแตกต่างจากคนอื่น หรือคนอื่นแตกต่างจากเรา หรือทำไมคนนั้นคนนี้ถึงคิดไม่เหมือนเรา ทำไมแต่ละคนถึงไม่เหมือนกัน มันเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกค่ะ มันเป็นภาพลวงตาของจิตใต้สำนึก มันเป็นสิ่งที่จิตใต้สำนึกสร้างขึ้นมาทั้งสิ้น สิ่งที่จิตใต้สำนึกสร้างขึ้นมา มันก็เกิดจากประสบการณ์ เกิดจากการที่คนแต่ละคนค่ะ ได้ผ่านเรื่องราว ได้รับข้อมูลต่างๆมาแตกต่างกัน มันเลยทำให้เราสื่อสารกับตัวเอง ในแบบที่แต่ละคนพบเจอ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราทุกคนล้วนเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน ล้วนมีบางอย่างที่เหมือนกันค่ะ ความแปลกแยกจึงเป็นเพียงภาพลวงตา ที่จิตใต้สำนึกสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเรา และสุดท้าย การเปลี่ยนแปลงตัวเราส่งเสียงสะท้อนก้องไปในจักรวาล เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปลี่ยนทัศนคติ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปลี่ยนความคิด ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไป โลกของคุณ จักรวาลของคุณจะรับรู้ และวิถีชีวิตของคุณ มันก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงไป เพราะฉะนั้นวันนี้เพียงแค่คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเล็กน้อย มันก็จะส่งแรงสั่นสะเทือนไปยังจักรวาลนี้ค่ะ จักรวาลจริงๆแล้วก็คือตัวเรา จักรวาลหมายถึงหนึ่งเดียว เป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง เป็นหนึ่งเดียวกับตัวเอง เป็นหนึ่งเดียวกับผู้อื่น เพราะทุกคนในจักรวาลนี้ก็คือหนึ่งเดียวกัน เมื่อไหร่ที่คุณต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลง คุณก็เพียงแค่เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนความเข้าใจ แล้วทุกอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงไป ถ้าคุณอยากที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข คุณเพียงแค่เปลี่ยนความเข้าใจที่มีต่อคนอื่น เปลี่ยนความคิด หัดยอมรับความแตกต่างบางอย่างของคุณกับผู้อื่น มันก็จะทำให้คุณเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น และความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นนี่เอง ที่จะทำให้คุณเป็นคนที่สามารถที่จะมีความสุขได้ ไม่ว่าจะอยู่กับตัวเอง หรืออยู่กับใครก็ตาม ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ สวัสดีค่ะ